เดียวแล้วก็
มา ถ่ายละ โอ้ เข้ามาแล้วมื้อนี้กินข้าวพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำพ่อใหญ่หลองมาเด้อแกงหน่อไม้สัญญายกำลังแกงหน่อไม้ ไม่ได้ถ่ายไว้ให้เบิ่งหรอก แกงหน่อไม้ฮ้อนๆกดมาแล้วอ่ะ โอ้เต็มหม้อพุ่นบ่ กินสองคนให้เบิดนั่น
อืม <laughs>
โอ้ มัน แกงหน่อไม้โทษโทษโทษ
อืม
ตำบักหุ่งที่ว่ามีมันเศร้าคนเนาะ
อืม เออนะ
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โทษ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 
ถาดหนึ่ง <laughs>
อืม หมดเป็นบ้านแกงหน่อไม้
อืม
โอ้มีตำบักหุ่งเด้เนาะ
นี่ปลาแดก ทำปลาแดกเถอะ ถือปลาแดก
มี ตำบักหุ่งใส่พันอยู่ตรงนี้ หมดเวลาไปหาผักติ มา ติบเข้ามาแกงหน่อไม้กับข้าวอยู่มั้ง <laughs> เขาง่ายพี่น้องง่วงแกงง่วงแกงหน่อไม้ป้าด โอ้ได้กินแล้วมา มาสัก
ได้
โทษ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 บานบ่ฮ้อนบ่แล้วเนี่ยไม่ไหม้ <laughs> โอ้
หวังโอ้ฮ้อนโพดนะ โอ้ยฮ้อน
ดูดมือกันโอ้แซ่บ หอมผักเงี้ยงพี่น้องโทษโทษโทษมามา
นี่โดด อืม <laughs> ฮ้อนโพด
อืม โอ้
ไปแล้ว
ตายตาย ขาเสื้อ
แกงหน่อไม้พวง พุ่นพวงเห็นบ่ นี่พวง
พวงมันก็จะได้กินทีเดียวนี่แหละ
อ่ามันเย็นก็กินได้
จำอีหยังละบัด
แล้ว คือปลาแดกเลย สีปลาแดก พุ่นน่ะน้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะ <laughs> เอา
จำแกงมาใหม่ก่อน
สี่พวง อ่ะ จับ
มันจะซ้ายก็มีบ่
บ่
ไม่อย่างสั่น
กันมันผักปัง <laughs> ใส่ผักปัง เสียพวงหน่อยจ้ะ พวง พวง โอ้ ทำละพวงเอา
มันเย็นแล้วบ่ อืม มันบ่เย็นแล้วมันจะตาย <laughs> มันกินเมื่อ
ทำละพวง
ฮ้อนหลาย
ไปผักอีเลือดทัน เอา อืม จุปลาแดก บ่จุก็ได้ ให้ยังบุ
โอ้ อืม
อ่ะฟังกัน
ไม่หนุ่มบับ
ย้ำกันเด้อ ที่ชั่วโมงบ่ เนาะวันนี้เด้ท่านบ่วางเด้
ใส่ตำบักหุ่งอีกไหม
พวง กินพวงมันพี่น้อง พวงมัน โอ้มันฮ้อน กินบ่ได้ฮ้อน อืม
กินแล้วบ่
อืมทำพวงยังไง ฮะ วันนี้แหลงลองกินคนละฟังละคำ
มันอุ่นก่อนมันร้อนโพด
อันลูกโดด
เป็นแล้วบ่เนี่ย อืม บ่ปานใดเด้
<laughs>
โอ้
เป่าก่อน
เย็นกัน
เป่า
พุ่น
อืมเป่าก่อนเป่ามันเย็น
ตายหวนๆอยู่ เป่าตัวบ่เป่าไหนมันฮ้อน อืมบาน อุ่นแล้ว <laughs> โอ้ย
<laughs> อ่า พวงละคำคำละพวง เล็ม <laughs> มันโดนหัวกะ
วันที่ โอ้ยสิได้ตำบักหุ่ง
อืมเพราะว่ามันตะไคร่นะ
กันอืม
อันนี้ตะไคร่นะ ไคร่
ว่ามันน้ำไม้พวงบ่
อืม อ๋อ
อืมจัง
ที่ประเทศ
จับบ่
นี่คือ ตรง
อืม อืมอืม อืม มันยัง
มันใบออก
อ๋อ
เริ่มเย็นละ
อืม
พวง อ่ะพวงเนี่ย มันบ่ใหญ่บ่เนี่ย
บังหน่อย <laughs>
พวง ทบทวน เดี๋ยวทำไง ตำบักพวง
นำมา
อืมเขากระเบิกกล้อง
แกงหน่อไม้กระถาดนึงพี่น้อง น่ะ <laughs> สองเท่าของเบิดถาดพุ่นน่ะ มันแซ่บอ่ะพี่น้อง อืม โอ้ยอิ่มแล้วบ่
อืม
อืมอืม เออ
เป็นน้ำมัน กินน้ำหมดไง
บ่ล้างหน้าบ่บ่จะเข้ากล้องน้ำ <laughs> เอาคลิปนี้ไว้นะพี่น้องแกงหน่อไม้แซ่บๆมื้อเช้าง่วงนอนแน่ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อคลิปนี้บ๊ายบาย